ดังนั้นดิฉันให้โอกาสนะคะสำนักงานประกันสังคม ถ้าท่านยังสำนึกตนเนาะโอเคที่ผ่านมาผิดพลาดไปแล้ว ต่อไปนี้ท่านจะเอารายงานการประชุมทั้งหมดที่เคยประชุมกันมาเนี่ยแล้วก็เปิดเผยดิฉันไม่เอาเรื่องนะคะ แต่ว่าถ้า สองสาม เดือนนี้มันยังไม่มีความคืบหน้าใดๆดิฉันคิดว่ามันต้องมีใครสักคนในสำนักงานประกันสังคมในอนุในบอร์ดต่างๆเนี่ยนะคะที่โดนหนึ่งห้าเจ็ด ก็ <coughs> วันนี้ที่พูดเนี่ยมันก็จะ เอ่อ ครอบคลุมนะคะงบประมาณเนี่ยเกือบพันล้านบาทนะคะที่อยู่ในอนุประกันเอ่ออนุ ไอ ที ของสำนักงานประกันสังคม ซึ่งเรื่องแรกเลยนี้เนี่ยก็คือเอ่อระบบพัฒนา การให้บริการทางการแพทย์นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามูลค่าสูงถึง ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท แล้วก็เป็นโครงการที่ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แต่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยไม่ยอมที่จะเปิดใช้นะคะ โดยที่ ใน ที โอ อาร์ เนี่ยจริงๆแล้วเขียนว่าจะต้องมีสมุดพกผู้ประกันตน หรือคือว่า เอ่อเป็นการบันทึกข้อมูลต่างๆ ในการที่ผู้ประกันตนเนี่ยไปขอเข้ารับการรักษานะคะในโรงพยาบาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรักษาร่างกาย การทำทันตกรรม หรือว่าการรับบริการวัคซีนอื่นๆ แล้วก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆเลยก็คือการ Open เอ พี ไอ นะคะ แต่โครงการ มูลค่า ห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนี้ที่ทำเสร็จไปแล้วนะคะ กลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้ถูกเปิดใช้นะคะ แล้วก็กลับกลายเป็นว่าผู้ประกันตนเนี่ยก็จ่ายเงิน ห้าร้อย ประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านเนี่ยนะคะ ในการที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะคะ อนุ ไอ ที ประกันสังคมก็ทำโครงการนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่เปิดใช้งานโดยอ้างเหตุผลว่าติด พี ดี พี เอ ซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ เป็นการอ้างแบบลมๆแล้งๆ ซึ่ง สำนักงานประกันสังคมเนี่ยก็ก็ใช้ข้ออ้างนี้นะคะในการอ้างอยู่เสมอ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งซึ่ง อันนี้ดิฉันตลกมากนะคะ เป็นโครงการทำระบบดับเพลิง Water Mist มูลค่า เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งสำนักงานประกันสังคมเนี่ยอ้างว่าไอ้ระบบเดิมที่ใช้อยู่เนี่ยใช้มา สิบ ปีแล้ว มันเก่าก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูระบบเดิมเนี่ยอายุการใช้งานของมันเนี่ยจะมากถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะคะ โดยสำนักงานประกันสังคมอนุ ไอ ที ของประกันสังคมเนี่ยอ้างว่าบริษัทที่เป็นคู่ค้าเนี่ยนะคะส่งเอกสารตอบกลับมาฉบับหนึ่งว่า สารเคมี โนแว็กซ์ หนึ่งสองสามศูนย์ บริษัทนี้เนี่ยจะไม่ขายแล้ว อนุไอทีประกันสังคมจึงชงเข้าบอร์ดใหญ่ว่าเนื่องจากสารเคมีนี้นะคะบริษัทนี้จะไม่ขายแล้ว แล้วก็เป็นการบิดเบือนข้อมูลว่าเพราะสารเคมีนี้ไม่มีขายแล้วนะคะจึงทำให้ต้องทำระบบใหม่ ซึ่งมันนะคะเป็นการบิดเบือนข้อมูลเพื่อเอางบประมาณไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายเพราะในกรรมาธิการที่เราพิจารณากันเมื่อวานค่ะ คือขนาดว่าสสที่นั่งพิจารณาอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยนะคะกด search นะคำว่า เอ็น โอ วี อี ซี หนึ่งสองสามศูนย์ มันก็ขึ้นมาแล้วนะคะว่ายังมีผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยขายอยู่ในท้องตลาด ดังนั้นมันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่สำนักงานประกันสังคมอนุไอทีจะต้องจัดทำระบบดับเพลิง Water Mist มูลค่า เจ็ดสิบเก้า ล้านใหม่ สำนักงานประกันสังคมเนี่ยบอร์ดอนุไอทีเนี่ยมีคณะทำงานนะคะในการศึกษาเอ่อในการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องนี้แต่เอาอดีตเซลล์ของบริษัทบริษัทหนึ่งซึ่งเคยขายของประเภทเดียวกันนี้นะคะให้กับสำนักงานประกันสังคมมานั่งเป็นประธานคณะคณะทำงาน คือดิฉันคิดว่าอันนี้เนี่ย conflict of interest ชัดเจนนะคะคุณกำลังจะซื้อของคุณจะซื้อสินค้า A แต่คุณเอาคนที่เคยขายสินค้า A เนี่ย มานั่งเป็นประธานนะคะในการศึกษาที่จะที่จะซื้อสินค้า A อันนี้ คือ คือท่านคิดว่าผู้ประกันตนกินหญ้าค่ะ นะคะ และสุดท้ายค่ะ เราเนี่ยคุยกันมาหลายอย่างหลายประการสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่มาถึงขนาดนี้ถ้าประกันสังคมเนี่ยมีการเปิดเผยรายงานการประชุมหรือเปิดเผยมติที่ประชุมให้กับผู้ประกันตนหรือว่าใครที่สนใจจะอ่านข้อมูลรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้รับรู้รับทราบแต่ที่ผ่านมานะคะประกันสังคมเนี่ยมีตั้งแต่ปีเอ่อ สาม สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆเกิดขึ้น สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆแล้วก็มีพรบข้อมูลข่าวสารราชการเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ โดยที่พรบข้อมูลข่าวสารราชการเนี่ยบังคับให้คณะกรรมการหรือบอร์ดต่างๆที่มาด้วยอำนาจของกฎหมายตามพรบหรือว่ามาด้วยอำนาจของมติครม.เนี่ยต้องเปิดเผยมติ ที่ประชุมแล้วก็เปิดเผยรายงานการประชุม แต่สิ่งที่สำนักงานประกันสังคมทำก็คือว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะสำนักงานประกันสังคมไม่เคยเปิดเผยรายงานการประชุมหรือมติที่ประชุมใดๆให้กับใครหรือแม้กระทั่งผู้ประกันตนที่เป็นเจ้าของเงินเนี่ยได้รับรู้รับทราบเลย ซึ่งดิฉันก็ได้ถามนะคะปปช.ที่นั่งอยู่ในห้องประชุมว่าการที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตลอด ยี่สิบ ปีเช่นนี้ เป็นการผิดกฎหมายแล้วก็ทำผิดหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่นะคะดังนั้นดิฉันให้โอกาสนะคะสำนักงานประกันสังคมถ้าท่านยังสำนึกตนเนาะในการในการที่ว่าโอเคที่ผ่านมาผิดพลาดไปแล้วต่อไปนี้ท่านจะเอารายงานการประชุมทั้งหมดที่เคยประชุมกันมาเนี่ยแล้วก็เปิดเผยดิฉันไม่เอาเรื่องนะคะแต่ว่าถ้า สองสาม เดือนนี้มันยังไม่มีความคืบหน้าใดๆดิฉันคิดว่ามันต้องมีใครสักคนในสำนักงานประกันสังคมในอนุในบอร์ดต่างๆเนี่ยนะคะที่โดนหนึ่งห้าเจ็ด